สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าทุกคนจ้ะ อากาศมันนี่ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตี๋ยวอัน ไก่ตุ๋นกับหมูตุ๋นใส่กันนะคะนะแล้วก็เส้น บะหมี่เส้นหมี่เหลืองกับเส้นหมี่ขาวค่ะ ปรุงมาแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ชิมเลยเนาะนี่ใส่พริกใส่อะไร โอ้แม่จังลืมอันนี้จ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวชิมดูก่อนชิมกระเทียมเจียวเนาะเอาเทียมเจียว อืมไปเอากระเทียมเจียวใส่กระเทียมเจียวลงไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ สดน้ำแล้วค่ะหอม อืมหอมน้ำซุปค่ะ น้ำน้ำซุปเหมือนพะโล้เนาะ ว้าวแซ่บมากค่ะ ขนาด อืมมาจับมา ไป หิวข้าวแล้วค่ะอืม หิวค่ะ อืม อืม แบบ ไก่ ละลายนุ่มมากค่ะ ตุ๋นหลายชั่วโมง อืม ไป น้ำก่อน อืม อืม แบบเข้มข้นมาก อะไรจ้ะ มันมาม่าตุ๋น ไข่ตุ๋นเนาะ อืม เอาไปใส่หมักมะระหรือเนาะ ใส่มะระเนี่ยคงจะแซ่บ อืม ค่ะ อืม แบบ ละลายมาก อืม อืม นะ มันคนหน่อยไปกับพอจ้ะอะไรเงียบๆเนาะ ยังแทรกไม่อยู่ค่ะทุกคน เดินทางไปกับพ่อ ไปทางไหนกันบ่ อืม อืมอร่อยมาก อืม มันก็เป็นหมูอ่ะ หมูบ่เป็นสามชั้นหรอกจะเป็นหมูติดมันนะจังก็เลยเอามาต้มใส่ด้วย อืม อร่อยมาก อ่ะเคี่ยวจนนั้นเนาะ เคี่ยวจนเปื่อย นี่จ้ะ เอาตาได้ปะ อืม โอ้โห <laughs> น้ำเต้นเขาตาแม่งจ้ะ อืม ทำ อืม พายุจะเข้า ช่วงนี้แผ่นดินไหวกันหลายเนาะ ญี่ปุ่น ช่วงมรสุมนะช่วงนี้จ้ะจะเป็นแบบ ความกดอากาศมันร้อนนะมันมันอ่าพายุนะคะหลายเนาะมันบ้านเฮาก็เป็นไต้ฟงไต้ฝุ่นหลายนะคะ อืมสดแล้วก็ฮ้อน อืม อืม โลกละลายมากเลย อืม แซ่บจริงๆ ห้องข้างบนนี่รู้สึกจะ ใครอยู่ก็ไม่รู้ได้ยินเสียงหลากโตดูดูเด็กๆก็ได้พี่น้องเลย ห้องเก่าคือกันในเด็กๆหลากโต หลากโตมันเด็กนี่มันเฮ็ดหยังเนาะ มันคือบ่นอนนะ เบิ่งหนังคือเฮาแหละเนาะ ยังไม่ก็มีเด็กๆเนาะจ้ะมีเด็กๆขึ้น เล็กหน่อยจะลากนั่นลากนี่คือมารีเนาะ อืมทั้งแซ่บทั้งห่อนทั้งทั้งแซ่บค่ะ อืม ไม่มีผักไม่มีหอมเลย อืม อืม <coughs> อืม มันจะเป็นไขมันมันจักหน่อยเลยค่ะ อืม อืม มันมันเนี่ยเอาก่อน <laughs> สะสม ต้องซดน้ำนำเนี่ยจ้ะแม่จังแบบเอาเส้นใส่น้ำซดเอาแซ่บนะ อืม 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 คำใหญ่ก็สิเข้าปากบ่บ่ได้ อืม หน่อยหนึ่งฮ้อนพร้อม น้ำมูกก็เลยออก <laughs> สืบซะ อืม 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 อร่อยคำสุดท้าย อืม อืม ฮ้อน ตัว อืม อืม เอาน้ำในก่อนเถอะ น้ำจะ อืม น้ำแซ่บไปเลยพี่น้อง อืม แซ่บมากจ้ะทุกคนจ๋าหมดเกลี้ยงเลยค่ะแซ่บจริงๆคลิปนี้แม่แม่จังขอตัวก่อนนะคะทุกคนค่ะพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากนะคะสำหรับกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ไม่จัง ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนจ๋า พอผิดบ่ถูกขอโทษขออภัยนะคะ ขอตัวกันค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย